จะเสียเงินไป custom ทำไมครับ แต่งแบบจบๆ ในราคา สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ใครหาสไตล์แบบนี้อยู่ตามมาเลยครับ เดี๋ยวให้ดูทรงรถก่อน โคตรหล่อเลยนะครับ ตามแบบฉบับท่อคู่เลย ท่อได้เฮอร์คิวลิสทางซ้ายทางขวานะครับ นี่ เบาะแต่งสีน้ำตาล ท้ายส่งท้ายสั้นมีให้ครบเลยนะครับ มากับสีดำด้านนะครับ ขาจัดไฟหน้า ยึดไฟหน้ามีให้ ไฟเลี้ยวซ้ายขวาของแต่งหมดเลยนะครับ นี่ คอท่อสีต้องอย่างนี้นะครับ เครื่องไม่มีลอกไม่มีผ่องนะครับโอเค ยาง Pirelli เอ็ม ที หกสิบ อาร์ เอส นะครับ ดูดอกกันหน่อย นี่ใช้งานได้เลย ดอกเต็มๆเหลือๆนะครับ ไฟเลี้ยวหลังก็ของแต่ง เบาะน้ำตาลไหมนะครับ โลโก้ Triumph ดูเครื่องฝั่งนี้กันนิดนึง สมบูรณ์แบบสุดๆ ใครหาอยู่จัดไปได้เลยนะครับ นี่กระจกแต่งซ้ายขวาด้วยนะครับ เดียโบ บอกห้องบอกแฮนด์ของแต่งหมดนะครับ มีที่ยึดโทรศัพท์ด้วย หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยห้าสิบสี่ กิโล มาฟังเสียงกันหน่อยครับ โอ้โห สุดจัด สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สำหรับจัดทรงหล่อๆแบรนด์ผู้ดีเก๋ๆแบบนี้ไม่ควรพลาดโทรหาแชมป์ได้เลย สวัสดีครับ